ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBNThailand
อคติ ความเกลียดชังของชนชาติหนึ่งที่มีต่อชนชาติหนึ่งนำมาสู่โศกนาฏกรรมที่คนทั้งโลกไม่อาจจะลืม International Holocaust Remembrance Day วันรำลึกถึงเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวสากล วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีกำหนดให้เป็นวันรำลึกถึงเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือโฮโลคอสต์เพื่อให้ผู้คนไม่ลืมบรรดาเหยื่อจากเหตุการณ์นี้และเพื่อยืนยันถึงความมุ่งมั่นของประชาคมโลกที่จะป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการต่อต้านความเกลียดชัง วันนี้เป็นวันที่เรารำลึกถึงชาวยิว หก ล้านคน รวมถึงเด็กๆ หนึ่ง ล้านคนที่ต้องสูญเสียชีวิตและทนทุกข์ทรมานภายใต้การปกครองของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สำหรับปีนี้เป็นวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวและการปลดปล่อยค่ายอัลสวิชเบอร์คาเนาสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลได้จัดพิธีเพื่อรำลึกถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในอดีตโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวทั้งนี้ค่ายอัลสวิชเบอร์คาเนาเป็นค่ายกักกันและค่ายสังหารของนาซีที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดได้รับการปลดปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ พิธีเริ่มด้วยการจุดเทียนรำลึกหกเล่มซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงชีวิตของชาวยิว หก ล้านคนที่สูญเสียไปในเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว นางออนาซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอล กล่าวเปิดงานโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจดจำเหตุการณ์นี้ รวมถึงการต่อสู้กับการต่อต้านชาวยิว และการไม่ยอมรับความแตกต่าง งานนี้ยังได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์แอนส์ ไรเชล เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเยอรมนี ผู้กล่าวถึงบทบาทของเยอรมนีที่ให้ความมั่นใจว่าจะไม่ลืมโศกนาฏกรรมในอดีต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ตุล อิสรางกูล ณ อยุธยา จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และการเน้นย้ำถึงความจำเป็นของการให้ความรู้แก่คนรุ่นใหม่ เกี่ยวกับเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว โฮโลคอสต์ผ่านไปแล้ว แปดสิบ ปี แต่เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันก็ยังคงเกิดขึ้น โศกนาฏกรรมเช่นการโจมตีอิสราเอลอย่างโหดเหี้ยมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเครื่องเตือนใจว่าความเกลียดชังและการไม่ยอมรับผู้แตกต่าง ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ ดังนั้น นานาประเทศทั่วโลกจึงต้องร่วมมือกัน ยึดมั่นในพันธสัญญาที่จะส่งเสริมให้ประชาคมโลก มีความอดทนอดกลั้น มีความเข้าใจกัน และสร้างสันติภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวในอดีตต้องไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต เอกอัครราชทูตอิสราเอลปิดท้าย เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้มั่นใจว่าความโหดร้ายเช่นนั้นจะไม่หวนกลับมาอีก ให้เราชี้นำเยาวชนของเราในการแก้ไขปัญหา ความขัดแย้ง และเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของเราที่จะทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้น เพื่อคนรุ่นต่อๆไป CBNNews รายงาน